บัดดีทุกคน ก็วันนี้ก็ต่อเลยว่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ เป็นเพลงที่ชื่อว่า Only One ของ พี่บัว เพลงนี้นี่น่าจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร เป็นเพลง ตอนที่เราเริ่มเล่นเกมนี้ครั้งแรกเนี่ย เพลงเนี่ยคือเพลงที่ง่ายที่สุดเอาใส่หูฟังปิดข้างใช่ป่ะแล้ว เป็นเพลงที่แบบ ง่ายที่สุดอะก่อนจะมี UR ก่อนจะมี To You เพลงนี้คือแบบง่ายสุด กด แต่ตอนเล่นครั้งแรกนี่ตัวเก่งหมด เพราะว่าตอนเราเล่นแรกๆเนี่ยเราเล่นอยู่ได้แค่ normal นะ โทรศัพท์กากมาก
어색하게 마주 앉아 사소한 얘기로 안부를 묻고 가끔 대화가 끊기는 순간에는 차가운 정적 우릴 얼게 만들어. 지금 이 자리에서 우리는 남이 되겠지. 어느 누군가는 눈물 흘리며 남겠지만 주지 않으려고 자꾸 애를 써가면서 눈치 보는 네 모습 싫어. So I let you go. 내 사랑이 지난 안녕. You're the only one. You're the only one. 이 순간에도 You're the only one. 아프고 아프지 마 바보같이 goodbye. 다시 널 못 본다 해도 You're the only one, only one.
จะบอกว่าตอนเล่นเมื่อกี้นั่งเหม่อด้วย ขนาดนั่งเหม่อยังไม่หลุดเลยอะสุดยอด ก็ จบแล้วล่ะ จบแล้วเหรอ2 นาทีคลิปสั้นจังแต่ว่าก็จบแล้วก็ ไม่มีอะไรจะพูดละ บ๊ายบาย ไปละ